เข้าสู่วันที่ สาม แล้วนะครับ ในการ test ตัวเครื่อง PlayStation ห้า Pro นะครับ ว่ามีความแตกต่างกับตัวเครื่องเดิมยังไงนะ แล้วก็ลุงแมวคิดว่าลุงแมวเริ่มตาลุงแมวเริ่มปรับได้นะ เริ่มเห็นนะครับว่ามันแตกต่างกันแบบไหนยังไงชัดเจนมากขึ้นนะครับ จากวันแรกๆเนอะในวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมาอัปเดตการ test เกมต่างๆเนาะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะยกมาเป็นไฮไลท์เนี่ยก็คือ ถ้าเกิดเกมไหนที่ work สำหรับตัว PlayStation ห้า Pro เนี่ยมันมีเกมอะไรบ้างนะครับ เท่าที่ลองมาเนาะแล้วก็มีลักษณะแบบไหนนะ ต้องไม่ลืมว่าวิดีโอที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย จริงๆ ถ้ามันเป็นเรื่อง High Frame Rate ใช่ไหม มันจะต้องเออดูบนจอที่มันรองรับตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ยนะครับ ซึ่งตอนอัดมามันมันไม่ได้เนาะอัดได้แค่ หกสิบ เอฟ พี เอส ไม่เกินนะครับ แน่นอนมันถูกเอามาแปลงผ่านตัวแอปตัดต่ออีกนะ แล้วอัพขึ้น YouTube อะไรเงี้ย คือเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะไม่ได้ประสบการณ์แท้จริงนะที่เห็นอยู่บนตัว PlayStation ห้า Pro นะครับ แต่ว่าก็มองว่ามันเป็นภาพประกอบแล้วกันนะ เพื่อให้ได้บรรยากาศว่ามันจะประมาณไหน อันแรกที่โดดเด้งขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือตัว Stellar Blade นะครับ PlayStation ห้า Pro เนี่ยมันจะมีเพิ่มมาอีก สอง โหมดนะ คือความละเอียดแบบ Pro นะครับ แล้วก็ Performance แบบ Pro นะ ซึ่งโอ้ตัว frame rate ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะเห็นถึงความคมชัดแบบสุดขีดนะ มันจะนิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยิ่งถ้าเปิดโหมดที่เป็นความละเอียดนะ ก็จะรู้สึกว่ามันคมชัดมีความละเอียดสูง คือถ้าถามลุงแมวว่าให้ rate นะ ลุงแมวว่าเกมเนี้ยนะโดดเด่นมากนะครับ แล้วก็มันไปสัมพันธ์กับตัวการเล่นเนะที่มันเป็นแบบ action ต้องการแบบ frame rate ที่ลื่นไหลอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยถือว่าตอบโจทย์ แต่ก็เหมือนที่พูดทุกทีนะ ก็คือประสบการณ์บน PlayStation ห้า ปกติเนี่ย มันไม่ได้แย่อยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้มันอาจจะเหมือนกับเฟรมมันนิ่งขึ้น ถ้าพูดง่ายๆนะ คือเฟรมมันนิ่งขึ้นมากนะ แล้วก็ มันก็จะขับเน้นความนิ่ง ความดูคมชัดมากกว่าปกติขึ้นมา อันนี้คือสิ่งที่สัมผัสได้นะ แต่ถามว่าภาพสวยขึ้นไหม หรือใดๆคำว่าสวยในแง่ที่ เป็นรายละเอียดที่เพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่าการ render ที่ต่างออกไปมันคงไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะ แต่ว่ามันเป็นความนิ่งของเฟรมนะ พอจำนวนเฟรมมันเพิ่มขึ้นเยอะใช่ไหมเราจะรู้สึกว่ามันนิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือที่โดดเด่นนะ อีกเกมหนึ่งนะครับที่อยู่ใน list ของเขาด้วยก็คือ God of War นะ อันเนี้ยลุงแมวลองเล่นนะ แล้วก็พบว่ามันมีโหมด High Frame Rate นะครับ ซึ่งพอเปิด High Frame Rate แล้วก็ match กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะ ที วี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ของลุงแมวก็ต้องบอกว่า โอ้ น่าประทับใจนะครับ น่าประทับใจ คือกราฟิกอาจจะไม่ได้แตกต่างนะครับ แต่ว่าเรารู้สึกได้ถึงความนิ่ง ของตัวเฟรมนะ พอความนิ่งปุ๊บอะทุกอย่างมันดูสบายตานะ ดูสบายตาขึ้นนะครับ ดูนวลตาขึ้น เล่นสบายขึ้น รู้สึกอย่างนั้นเลยนะ อ่ะ ก็ถ้าเทียบกันนะ ความจัดจ้านมันจะลดลงเหมือนแบบนวลตาสบาย เหมือนกับเวลาเราใช้จอเฮิร์ตสูงมากๆครับ มันก็จะนวลตานะ อันนี้ก็รู้สึกได้ถึงตรงนั้นนะครับ ลอง Ratchet and Clank นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่า Ratchet and Clank เนี่ยเจ๋งตรงที่มันมีตัว Ray Tracing ด้วยนะ พอเปิดปุ๊บก็รู้สึกถึงความสวยงาม แล้วก็ frame rate ที่แบบนิ่งมากนะ นิ่งสุดๆเลยนะครับ สวยเลย สวยเลย เจ๋งมากนะ Ghost of Tsushima นะครับ เช่นเดียวกันนะ คือตอนแรกลุงแมวเปิด Ghost of Tsushima บนตัว Play ห้า ก่อน แล้วก็ลองเล่นเนาะ ซึ่งลุงแมวว่ามันก็สวยมากนะ แล้วก็คิดว่า อืม PlayStation ห้า Pro เนี่ยจะทำยังไงให้มันไปกว่านี้ได้นะ พอเปิดดูเนาะ สิ่งที่แว็บแรกเลยอะก็คือ เอ๊ะ มันก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอเล่นไปสักไม่กี่วินาทีเราจะรู้เลยว่า โอ้ ตัว frame rate มันดีกว่านะ มันนิ่งกว่านะครับ แล้วลุงแมวก็ลองตัว Silent Hill นะครับ Silent Hill เนี่ยน่าสนใจไม่ได้อยู่ใน list นะ แต่ว่ารู้สึกได้ว่า Silent Hill ใช้ประโยชน์จากตัว frame rate ของ เอ่อ PlayStation ห้า Pro นะครับ ที่เพิ่มขึ้น ก็ไหลลื่นขึ้นนะ เล่นสบายขึ้น สำหรับ Silent Hill เนี่ยลุงแมวอาจจะใช้คำว่าเล่นสนุกขึ้นก็ได้ เพราะว่า Silent Hill นี่น่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่มันค่อนข้างกินสเปคเนะ แล้วก็ตัวเฟรมเป็นภาพในโหมด Performance ของ PlayStation ห้า ปกติอ่ะมันก็อาจจะมีเฟรมแกว่งบ้างอะไร แต่อย่างที่บอกนะ มันไม่ได้แย่นะครับ คือจริงๆมันก็เล่นได้แล้ว แต่ว่าพอมาอยู่บน Pro อ่ะลุงแมวรู้สึกว่ามันสบายขึ้น มันเล่นสนุกขึ้นนะ มันเป็นความสบายทางสายตาที่มากขึ้นกับการเคลื่อนไหวต่างๆเนอะอ่า แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยลุงแมวก็ไปลองตัว Rise of the Ronin นะครับ ก็เอ่อมีภาษาไทยด้วยนะเกมนี้เนอะ เกมเนี้ยน่าสนใจคือเกมนี้ไม่ได้เป็นเกมที่กราฟิกสวยนะ frame rate ที่ได้บนตัว PlayStation ห้า Pro เนี่ยนิ่งขึ้นนะครับ นิ่งขึ้นอย่างรู้สึกได้นะ ถ้าเทียบกับตัวเกมปกตินะ แล้วก็กราฟิกดีขึ้น ลุงแมวเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องความละเอียดอะมันสูงขึ้นเนาะบนตัว PlayStation ห้า Pro นะครับ อันนี้ดูจากสายตานะก็เห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็จริงๆมันมีแบบโหมดภาพสวย แต่ว่าลุงแมวคิดว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ อาจจะไม่ค่อยได้เล่นตรงนั้นเท่าไหร่นะ ก็เลยรู้สึกว่าโฟกัสที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของตัว frame rate เนาะ จริงๆแล้วก็ต้องรวมตัว Resident Evil ในแง่ของ High Frame Rate เข้าไปด้วยภาคสี่นะ เพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้นะลุงแมวคิดว่าหมัดเด็ดแล้วกัน หรือว่าความ work ของตัว PlayStation ห้า Pro ถ้ามัน work นะ ก็คือตัว High Frame Rate นะครับ นั่นหมายความว่าท่านผู้ชมจะต้องมี ที วี สี่ เค เนาะ เอช ดี อาร์ เท็น แล้วก็น่าจะมี วี อาร์ อาร์ นะครับ ที่สำคัญมากคือ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง แล้วก็ refresh rate เนี่ย น่าจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ขึ้นไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนาะ แล้วไซส์นะ ลุงแมวว่าลุงแมวใช้ สี่สิบแปด นิ้วเนี่ยยังเล็กไปหน่อยสำหรับตัว resolution นะ ที่อาจจะถ้าเกิดสมมติใหญ่ขึ้นนะ สมมติว่า หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะรู้สึกหรือ ห้าสิบห้า ก็อาจจะรู้สึกมากขึ้นนะ ในแง่ของความละเอียดของภาพนะครับ แต่ว่าสำหรับ sizing ตัวเนี้ยก็น่าจะเรียกได้ว่าที่ชัดที่สุดสำหรับลุงแมวเนี่ยคือ refresh rate นะ และอีกอันหนึ่งนะ พอมาถึงตรงเนี้ยรู้สึกได้ว่าในการจะเทสแบบชัดๆอ่ะจะต้องเอาทีวีรุ่นเดียวกัน สอง เครื่องเนาะที่รับสเปคได้ เอา PlayStation ห้า Pro กับ PlayStation ห้า Slim เนี่ยนะครับ หรือ PlayStation ห้า ปกติมาวางคู่กันเนาะแล้วเล่นลุงแมวเชื่อว่าท่านผู้ชมจะเห็นความแตกต่างนะ แต่ว่าก็เหมือนที่เคยพูดว่าความแตกต่างนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มากแบบระดับเปลี่ยนเจนนะ คือเห็นนะครับ เห็นแต่ไม่ได้มากเนาะ ไม่ได้มาก พอเล่นไปนานๆน่ะมันจะเริ่มชินนะ จะเริ่มรู้สึกว่าถ้ามันคือเก้าอี้เนาะ PlayStation ห้า ปกติก็นั่งเก้าอี้ได้ นั่งสบายด้วยนะครับ ก็เบาะนุ่มอะไรประมาณนึง แต่ว่า PlayStation ห้า Pro เนี่ยอาจจะเรียกได้ว่ามันเพิ่มความสบายเนาะ ในแง่แบบอาจจะมีแบบที่รองหลัง ที่รองหัวอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย อ่า คือมันเปลี่ยนวัสดุให้มันนุ่มขึ้น แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเปลี่ยนเกรดของเก้าอี้ไปเป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ย ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้นนะ อ่ะ ก็ เอ่อ มันก็ดีขึ้นแหละ มันก็ดีขึ้นเนาะ คือมองว่าถ้าในระยะยาวอ่ะ เอ่อ เมื่อตาชินไปเรื่อยๆอ่ะ จะรู้สึกว่าตัว PlayStation ห้า Pro เนี่ยน่าจะใช้สบายกว่า PlayStation ห้า แน่ๆนะครับ ในแง่ของการเล่นนะนะ แต่มันก็จะมีคำถามนี่แหละ แล้วไอ้ความสบายตรงเนี้ยนะ หรือว่า High Frame Rate ตรงนี้ที่ได้เนี่ย เหมาะสมกับราคาที่เพิ่มขึ้นถึง หนึ่ง เท่าหรือเปล่า ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเรามารอกันในวิดีโอต่อไปนะครับ ก็น่าจะเป็น Final Verdict แล้วแหละว่าลุงแมวคิดยังไงกับตัว PlayStation ห้า Pro บ้างนะ ก็จะได้มา เอ่อ ฟันกระโชะๆเนาะ เผื่อใครกำลังเล็งอยากจะซื้อตัว PlayStation ห้า ในช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะ จะได้ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ โอเค ลุงแมวขอลาไปแล้วนะ เจอกันใหม่วันถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับผม